โทษนะคะ
จากที่หนูชอบซักปลาช่อนใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบเช็คว่าฉันดีฉันอร่อยจัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบที่หนูขอพ่อ
อ๋อได้ค่ะแม่ โอเคละ
ได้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 เลยจ้ะ ต้มไปเลยค่ะ ขาเปียมือ จ้าจ้าแม่ หัวใจเด้อหัวใจ
บัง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 นั่งลงนั่งลงเลย
ไม่บังได้ได้ได้ค่ะได้
แม่ก็ขึ้นเวทีเลยนะ คนงามนะ อะไรอีสานสวยมาก อีสานกับ แม่แม่เลยอันรับแก้มโมนะคะ
โอเคมองกล้องนะคะมองกล้องหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสาม mini heart หน่อยค่ะ mini heart
เอาเอาแม่ ไทยยืน ยืนไม่ต้องบอกต้องบัง ไม่สวย
ไปทุกวัน เหมือนคน รอตาย หลวงพ่อสายช่วยด้วย ช่วยตัวฉัน ขอ มาพึ่งบุญ หลวงพ่อปัน ช่วยให้ฝันลูกมีหน ทาง
เจ็ดแปดเก้า ซ้อมการแสดง
บุญ
เข้าใจเข้าใจ
เธอจากคนนี้มันชื่ออีเมอาหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินผี
เชื่อเฮ้เฮ้
เที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ตัวเดียว
รอท่อนฮุกก่อน
กำลังเต้นได้หรือยังไม่เต้นเลยคะ
ยัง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 เฮ้
พอถึงแบบน้องขึ้นนะก็ต้องช่วยกันร้องบางเพลงร้องไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
เอาจริงๆวันนี้เนี่ยมั่นใจมากว่าจะได้ยินเสียงน้องไรอัลไม่ชัด
เออต่อ ทำไมอ่ะ
เสียงกรี๊ดจะดังมาก
<laughs> ไม่เป็นไรเราจะกรี๊ดเราจะร้องเราอยากช่วยน้อง
เพลงเร็วแม่ก็จะลุกขึ้นเต้นเชื่อพี่ไหม
ถูกจริงๆเก้าอี้ไม่ต้องมีก็ได้นะฝันว่าพี่ดอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ต้องต้องมีเข่าสำคัญที่สุดนะ
ต้องมี <laughs> เพราะว่าแม่นั่งแม่แม่นั่งมากี่ชั่วโมงนะเจ็ดชั่วโมงบ้างแหละ
จะได้ save เข่าไปงานอื่นๆแล้วแม่เนาะเห็นว่ามีจะมีงานปิดใช่ไหมครับใช่ไหมฮะอ่าบัตรเต็มหรือยังครับเปิดอด้
ใช่ไหม เต็มแล
อ้าวผมก็อดไปสิ
ว เออหิ้วไปด้วยได้ไหมคะ
ยี่สิบเท่าไหร่นะแม่ ยี่สิบห้าเดือน
พฤษภา
พฤษภาปี
ปีนี้
ปีมะแม่
เอออะไรอ่ะ
ปีนี้ปีนี้ปีนี้อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่แฟนคลับจัดให้กับน้องเนาะนี่คือความน่ารักนะครับของทุกๆด้อมเลยนะครับที่เวลามีศิลปินมีดาราในดวงใจ
โจ ครับผม
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาที่นี่ก็จะมีความน่ารักในหลากหลายสไตล์
ชวนเพื่อนมาด้วย ด้านล่างค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ด้านล่างพี่เสื้อแดงขึ้นมาค่ะสู้ สู้ค่ะ พี่เสื้อแดงขึ้นมา ด้านหลังค่ะด้านหลังขึ้นมาด้านข้างขึ้นมาค่ะ เออเฮ้ ป้าต้อย เฮ้ สู้
ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะฮะ
เชิญเลยค่ะ
วันนี้เรามามีความสุขด้วยกันคุณแม่ครับวันสุดท้ายของสงกรานต์
พี่สาว พี่สาวเรียกเพื่อนมาหน่อยค่ะ The gang The gang เรียกเรียกชื่อมาหน่อยค่ะ
ฝัน
โอ้
คุณแม่มา
เอางี้อ๋อแม่แม่บอกว่าพี่น้องให้ขึ้นมาทำอะไรแม่กลัวเข่าแม่ไม่ใช่อะไรเพิ่งเพิ่งไปพาเข่ามา
ฮะ อ่ะ
เฮ้
คุณน้าคุณน้ายืนตรงกลางคุณน้า
หนูชอบอ่ะพี่น้องแล้วแบบแดง
คุณน้าตรงนี้อ่าโอเค
แดงแบบตะโกน
เยี่ยมป้าต้อยมาด้านนี้ฮะ
แม่
ขอบพระคุณคุณแม่
หนูอยากจับพุงแม่จังเลย
อ่ะ
แต่อยากจับอย่างอื่นด้วยอ่ะ
ไม่ได้ฝัน อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ คุณบุ๋มอันนี้
คุณบุ๋ม
อันนี้คือสะดวกถอดแมสไหมครับ
ใจเย็นใจเย็นเราอ่ะ
โอเคอ่ะคุณบุ๋มจากไหนครับ ปักธงชัยโอเคคุณบุ๋มปักธงชัยคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เป็นคนป้า
คุณพี่แป๋วจากไหนครับ โนนสูงโคราชนะครับคุณพี่ครับ
อุ้ย จากไหนคะ
อำเภอเมืองอยู่ตรงเทคโนชื่อคุณพี่อะไรครับ
โอ้
อ่ะเอาชื่อเล่นดีกว่าคุณพี่ครับ
พี่ลิลลี่ค่ะ
คุณพี่ดา
พี่ดาดา
อ่ะพี่ดาดาอ่ะคนสุดท้ายน้องฝันขา
พี่ดาดา คนนี้นะคะเป็นสาวในวงการนะคะแล้วก็คนนี้เรียกว่าถือดาบมาเลย
เออ
ถือดาบมาพร้อมกับย่าเลย
เออ
<laughs> ชื่อว่า น้องต้อยค่ะ น้องต้อยค่ะ
เอาล่ะทีนี้โชว์ชุดนี้เนี่ยขออนุญาตดวลสักนิดนึงเป็น
เขายังไง
battle
battle เหรอ
น้องไรอันเป็นหนุ่มสายลูกทุ่งใช่ไหมขออนุญาตใช้สายลูกทุ่งในการ
ใช่
battle สักนิดนึงใครที่มั่นใจ ยาวๆไปนะพี่แบบเอาเอาเออมือถือซ่อนเธอนี่โดนหล่นโอเค
ต่อให้ให้ทีมงานเราเก็บให้ไหมคะ
อ่าโอเคขอบพระคุณขออนุญาตถือไว้นะครับ
อ่ะ
อ่ะ music อาจารย์พร้อมนะ น้องฝั่งพร้อมนะคะ
เฮ้ยเราเราต้อง battle กับเขาด้วยเหรอ
ไม่ค่ะเราหลบ
อ๋อเหรอโอเค ทำไมเราดูไม่มีประโยชน์ขนาดนี้เราอยาก
เอาจะให้จะให้พี่พูดตรงๆไหมล่ะฝัน
เราอยากเราอยาก battle กับเขาด้วยไง
ไม่ได้ไม่ได้หนูดูอายุหนูด้วย
เราโอเค
หนูอายุเยอะขนาดนั้นเนี่ยเอามา พร้อมนะครับ
<laughs>
Music let's go สายปักธงชัยสายโนนสูงสายเทคโน
และ
และหน้าเทศบาลครับ
และสายหนึ่ง <laughs> เฮ้ เฮ้โอ้โหโอ้โห
ไป ไปไปไป
เอว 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 ยั่ว ยั่ว ย่อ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 ก้มต่ำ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  เข่าไม่สำคัญ เอวสำคัญที่สุด
อ่า อ่า
เฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าป้าต้อย
สองคนด้านนี้เริ่มเป็นแอโรบิกหน้าห้างแล้วฮะ ไปครับแอโรบิกตอนเย็นไป พี่ดาพี่ดาไม่สนครับพี่ดาไม่สน เออป้าต้อย ป้าต้อยฟังดนตรีด้วย ป้าต้อยฟังดนตรี
เฮ้ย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 
พี่ดายังไม่ถึงจังหวะเด้าเดี๋ยว ฟังดนตรีหยุดหยุดหยุดกัน
หนูอุ้ย เฮ้ยเขาหยุดแบบโมเดลว่ะ
ไม่ได้เลยจริงๆถ้าหากพี่ๆจะเต้นกันแบบนี้บอกผมไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้
เออ
ทุกคน
ทุกคนอิสระ
อิสระบทอ่ะ
บอกแล้วว่าเอวจังหวะไม่เป็นปัญหา
โอเค
ตามสไตล์เอา เอา ยังจะขอเพลงต่อแกไม่อยากลง
ป้าต้อยเอลลันปัด
อยากเอาเอวลันปัด
เอลลันปัด
แต่ว่าถ้าเอวลันปัดมาปุ๊บต้อง อย่างนี้เลยเด้อ เอาเด้อ
อ่ะขออนุญาตจัดที่ใหม่
พี่ดาด้า
คุณพี่ครับคุณพี่ถ้าคุณพี่ยังยืนอยู่ด้วยกันพี่จะมี
สลับได้ไหม
ถ้าเต้นแอโรบิกต่ออีกพี่ไปอยู่นะ
สลับ
อ่าโอเคโอเคอ่า
อ่ะอันนี้เป็นการสลับโมเดล
ถูกต้องครับถูกต้อง พี่ดาช่วยชวนเขาเต้นด้วยนะสายปักธงชัยส่งเข้าประกวด
เดี๋ยวนะ ป้าต้อยถามว่าเต้นเอารางวัลบ้านพร้อมที่ดินปะเนี่ย
ได้ได้หมดเลยจริงๆลูกค้าที่น่ารักของ
เออ ใช่
Terminal Twenty One โคราชมาแอลลันปัดครับ
ทุกคนปรบมือให้หน่อยค่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ อ่ะ เฮ้เฮ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย step step ลัด step ลัดเฮ้ยเฮ้ยเรายังทำไม่ได้เลย เฮ้ โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
นี่ยังจะไม่ถึงท่อนฮุกนะเนี่ย เก็บแอลไว้ก่อน เก็บแอลไว้ท่อนฮุกด้วย อ่า
เตรียมนะเตรียมนะ
อ่าเฮ้เฮ้เฮ้ เออ อ่ะ รอท่อนฮุกก่อนรอท่อนฮุกก่อน อ่า อ่า เออเอออ่าอ่า เตรียมเตรียมท่อนฮุกท่อนฮุก
เตรียม
ขอแรงแรงโคราชเฮ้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  เฮ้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  โอ้ยโอเค ขอบคุณมากฮะ
เฮ้ย ปัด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 เออ สุดปังอ่ะ เฮ้ยพี่น้องแม่หนูขอหอมแก้มทีนึง
คน คนโคราชของแท้
สุดปังอ่ะ
คนโคราชของแท้เอวปังกระดง
สุดปังอ่ะ
อ่ะ
แต่ไม่ไม่เท่าไหร่นะ
ทำไม
เมื่อกี้หนูปัดปัดแต่มันเสร็จกักกักกักเมื่อกี้ เมื่อกี้เอาจริงๆกักกักกัก
เข่าลั่นแกลกดังแกลก อ่ะโอเคขออนุญาตมอบเป็นเป็น voucher นะครับให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับสามารถที่จะนำไปคนละสองใบโอเคอ่ะเดี๋ยวผมให้นี้ไปด้วยเป็นสามารถนำไปซื้อสินค้าได้ ร้านค้าใดก็ได้ภายในงาน SummerFest นะ
อ่ะยังยัง ยังยังยัง ยังยังยังเออ
ยังไม่หยุดตอนนี้
หนูงงมาก
ทำไม่
น้ำปั่นน้ำปั่นหน้ามอเล่นแกใช่ไหมคะ น้ำปั่นหน้ามอเล่นแกแล้ว
ถ้าเครื่องปั่นเสียบอกพี่ดาได้นะฮะ มอเตอร์แกดีจริงๆไปไป
เฮ้ยหนูชอบ
โอเค
โอเคโอเค
ขอบคุณพี่ดาครับ
โอเค สุดปัง
ขอบพระคุณนะครับพี่แป๋วนะครับ
พี่ดาหนูอยากพี่ดามีแฟนยังอ่ะ
จากโนนสูงขอบพระคุณป้าต้อยครับผม
มีมีแฟนยังคะ
ทุกท่านเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับขอบพระคุณด้วยนะฮะ
กลับแล้ว สุดยอด
ขอบคุณนะครับผมรางวัลเป็นสี่สิบบาทเนาะแต่ทำเหมือนได้สี่ล้านเลยนะฮะ
คุณขาเขาให้เยอะกว่านั้นเขาให้เยอะกว่านั้น
เยอะกว่านั้นอ่ะโอเคก็สามารถใช้ได้กับทุกร้านภายในบรรยากาศของ
ไปช็อปไปช็อปไปช็อป
SummerFest ทุกท่านครับแม่ๆครับมาแล้วเสียงดังๆต้อนรับคุณไรอันหน่อยแล้ว
เสียงจงมาเสียงจงมา
อ่าโอเค อันนี้ออเดอร์ไว้ก่อน
เอาเดี๋ยวไปก่อนขอแป๊บนึง
แล้วแต่เดี๋ยวเวลาแบบ Official on Stage บนเวทีจะต้องดังคูณสิบแน่นอนนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะต้อนรับคุณลูกค้าของ Terminal ยี่สิบเอ็ดโคราชเข้าสู่บรรยากาศของ SummerFest นะครับ ที่วันนี้เราหยิบยกความสุขมาสาดให้กับคุณลูกค้า ตั้งแต่วินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไปเพราะว่าอีกสักครู่มันกันอย่างแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะนะคะแล้วก็บรรยากาศนะคะ